ก็ สวัสดีนะครับผมสวัสดีผู้ชมช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านนะครับ ไลฟ์นี้นะครับเป็นชุดข้อมูลนะครับจับประกบชุดที่หนึ่งนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ไปดูข้อมูลกันนะครับชุด แรกนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็หาตัวชนก่อนนะครับ ชุดแรก หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ชุดที่สองก็ได้เลข สี่ สาม ห้า หก สอง ศูนย์ นะครับ เลขที่ชนนะครับก็จะเป็นนะครับเลข เลขหกนะครับตัวแรกนะครับ เลขหกชนนะครับ ก็เลขที่ชนอีกหนึ่งตัวก็เป็นเลขศูนย์นะครับ ก็จะมีเลขสองนะครับ ปรากฏว่านะครับมีเลขชนนะครับ สามตัวนะครับ เขียนไว้ด้านล่างนะครับ ได้แก่เลขนะครับ หกสองศูนย์นะครับ โอเคนะครับก็เราก็จะไปเข้าชุดนะครับ จะได้เป็นเลขชุดไหนนะครับก็ รับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไลฟ์สายหวยไว้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ก็เมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับก็ มีชุดข้อมูลนะครับที่เข้าด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับ ก็ดูชุดข้อมูลนะครับการจับชุดนะครับ ชุดแรกนะครับจะจับ เลขเด่นก่อนนะครับเลขชนนะครับหกสองศูนย์นะครับ จับกับชุดแรกนะครับที่เหลือก็คือเลขเจ็ด แปดหนึ่งนะครับ ก็ จะได้เป็นชุดไหนนะครับไปดูกันนะครับ ชุดแรกได้เลขนะครับ หกเจ็ดนะครับ หกแปดนะครับ หกหนึ่ง สองแปด สองเจ็ด สองหนึ่งนะครับ แล้วก็ชุด ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่งนะครับ ชุดต่อมานะครับผมก็ จะจับชุดนะครับ เลขเด่นนะครับชน กับตัวเลขเศษนะครับก็คือเลขเก้านะครับ ก็จะได้เป็นชุด หกเก้านะครับ สองเก้านะครับ แล้วก็ชุดศูนย์เก้านะครับ ก็ต่อมานะครับก็จะมาจับ กับชุดด้านล่างนะครับ เลขเด่นนะครับ เลขชนนะครับชนนะครับ จับกับเลขสี่ห้าสามนะครับ ก็จะได้ออกมาครับเป็นชุด หกสี่นะครับ หกสาม หกห้านะครับ ชุดสองสี่นะครับ สองสามนะครับ ชุดสองห้านะครับ แล้วก็ชุด ศูนย์สี่นะครับ ศูนย์สาม ศูนย์ห้านะครับ ก็ครบนะครับข้อมูลนะครับ ก็ชุดที่เหลือนะครับก็จะจับ ตัวเลขนะครับ เจ็ดแปดหนึ่งนะครับจับ วินกับชุดด้านล่างนะครับก็คือสี่สามห้านะครับ เจ็ดแปดหนึ่งกับสี่สามห้านะครับ แล้วก็จะได้มาเป็นชุดนะครับ สี่เจ็ด สี่แปด สี่หนึ่ง แล้วก็ชุด สามแปด สามเจ็ด สามหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นชุด ห้าเจ็ดนะครับ ห้าแปดนะครับ แล้วก็ชุดห้าหนึ่งนะครับ ก็เมื่อเขียนออกมานะครับได้ข้อมูลทั้งหมดนะครับ กี่ชุดนะครับเรามาลองไล่ดูกันนะครับ ในชุดแรกนะครับ สี่สองแปดสี่สามสิบสองนะครับ สามสามเก้านะครับสามสามเก้านะครับ เก้าสองสิบแปดนะครับสิบแปดบวก สิบสองนะครับก็เป็น สามสิบชุดนะครับ ในชุดนี้นะครับยังไม่ตัดนะครับชุดเต็มนะครับ ได้ข้อมูลทั้งหมด สามสิบชุดนะครับ เป็นข้อมูลชุดที่หนึ่งนะครับจับประกบนะครับ ก็เดี๋ยวชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นเดี๋ยวผมก็จะมา จับให้นะครับ มีชุดไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวรอ สรุปข้อมูลทั้งหมดก่อนนะครับ มีทั้งหมดนะครับที่จะลงนะครับห้าชุดนะครับ พี่ๆแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ ชุดแรกนะครับ ชุดต่อไปนะครับจะเป็นชุดที่สองนะครับ ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาประมาณนะครับ แปดจุดสามศูนย์ นะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่ลงคลิปนะครับในทุกๆวันนะครับ ก็พี่ๆกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดชมนะครับ โอเคนะผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน ในหน้านะครับ ชุดที่สองนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะผม สวัสดีครับ